ครับทักทายช่วงบ่ายช่วงเย็นวันอาทิตย์นะครับก็มาทักทายนะครับรีวิวเหรียญเล็กน้อยละกันนะครับ รีวิวเหรียญชุดนี้จะจัดส่งให้กับนักสะสม จังหวัดลพบุรีนะครับพอดีผมลงขายเหรียญในกลุ่มนะครับโพสต์ Facebook ลงขายนะครับแล้วก็มี พี่ท่านหนึ่งนะครับ สั่งซื้อนะครับขอซื้อไปนะครับเดี๋ยวส่งอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับเดี๋ยวมาดูว่าพี่เขาได้เหรียญอะไรไปบ้างนะครับ เป็นเหรียญชุดนี้นะครับคือเหรียญ ไม่ได้ขายได้ทุกรุ่นทุกปีพศนะครับเหรียญคือนักสะสมเขาจะเก็บบางรุ่นบางปีพศนะครับเดี๋ยวให้ดูชุดนี้ละกันนะครับชุดนี้ก็ ไม่แพงนะครับขายไปประมาณ สามร้อย สามร้อยกว่าบาทนะครับอันนี้คือรีวิวเหรียญที่จะส่งนะครับมีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองสี่เก้าสามนะครับอันนี้เป็น สองสี่เก้าสามตัวหนังสือบางนะครับอันนี้เล่นกันหลักสิบนะครับถ้าเกิดว่าสองสี่เก้าสามแบบที่เล่นกันหลักร้อยหลักพันน่ะจะเป็นตัวหนังสือหนานะครับ เนี่ยนี่ก็อยู่ที่ราคาที่ซื้อเข้าก็อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า บาทนะครับ อ่าห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสามนะครับอันนี้รีวิวเหรียญที่จะส่งพรุ่งนี้นะครับ สองเหรียญนะครับชุดนี้ผมขายไปสามร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็มีเหรียญห้าบาทเรือหงส์ <coughs> ปีสามหนึ่ง สามเหรียญนะครับ ห้าบาทเรือหงส์จะ เจอบ่อยก็มีปีสามหนึ่งกับปีสามศูนย์นะครับ เนี่ยอันนี้ผมขายอยู่ประมาณเหรียญละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับปีสามหนึ่งนะครับราคาที่ซื้อเข้าปีสามหนึ่งจะซื้อ เอ่ออยู่ที่ประมาณเหรียญละยี่สิบนะครับปีสามหนึ่งนะครับไม่ไม่ใช่ปีสามศูนย์นะครับถ้าเป็นปีสามศูนย์ผมจะซื้ออยู่เหรียญละเจ็ดบาทขายออกอยู่เหรียญละสิบบาทนะครับปีสามศูนย์เมื่อวานเข้ามาสี่ร้อยเหรียญนะครับมีคนเหมาไปหมดแล้วนะครับ ขายไปเหรียญละสิบบาทเท่านั้นเองนะครับไม่ไม่ได้แพงนะครับปีสามสิบนะครับปีสามหนึ่งจะแพงกว่าแล้วก็ปีที่หายากนะครับที่เป็นกระแสก็คือปีสองเก้านะครับผมก็รอรอดูเหรียญจริงอยู่ยังยังไม่มียังไม่เห็นใครมีนะครับปีสองเก้าก็เป็นเหรียญในตำนานนะครับอันนี้ปีสามหนึ่งนะครับเล่นสามหนึ่งกับสามศูนย์พอนะครับปีสองเก้าหายากนะครับ แล้วก็อีกสองเหรียญที่ได้ไปในชุดนี้ก็คือเหรียญ สิบบาทครุฑกับออมสินนะครับสิบบาทครุฑสภาพผ่านการใช้งานผมซื้ออยู่เหรียญละ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับไม่แพงนะครับเพราะว่าผมขายอยู่ตอนนี้เหรียญละถ้าเป็นสภาพนี้ผมขายเหรียญละร้อยถึงร้อยสิบบาทเท่านั้นเองนะครับส่วนออมสินก็ซื้ออยู่ไม่เกินยี่สิบนะครับผมขายออกอยู่ประมาณไม่เกินสามสิบบาทอันนี้ก็เป็นเหรียญที่จะจัดส่งให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นกล่องแรกนะครับแล้วก็ยังมีอีกชุดหนึ่งที่จะส่งให้กับ อีกท่านหนึ่งที่กรุงเทพนะครับก็จะมีเหรียญสิบปีสี่หนึ่ง สองบาทสีเงินปีห้าศูนย์นะครับอันนี้ก็ค่อยรีวิวแล้วกันนะครับมันรายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวจะใช้เวลาในการทำคลิปนานเกินไปนะครับก็มารีวิวทักทายนะครับ ขายเหรียญห้ามทำใบรับประกันนะครับใครที่เสนอให้ท่านทำใบรับประกันคือมิจฉาชีพนะครับซื้อขายก็ ศึกษาดูข้อมูลให้ดีๆแล้วกันนะครับจะได้ไม่โดนหลอกนะครับ